ต้องเล่าแบบนี้ฮะโดยปกติเนี่ยเรามักได้ยินหลายคนแนะนำบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องทำให้มากขึ้นสิพยายามให้มากขึ้นนะครับเอ่อพูดอย่างคือว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าต้องใส่แรงเข้าไปเยอะๆนะฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นต้องลงแรงให้เยอะยิ่งลงแรงเยอะเท่าไหร่เนี่ยผลตอบแทนของมันเนี่ยก็จะแปรผันตามจำนวนแรงที่เราลงไปนะฮะแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับหลายครั้งเนี่ยมันออกจะตรงกันข้ามกันเลยด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยช่วงหลังๆมาเนี่ยก็จะสนับสนุนสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่แหละนะฮะเราลองนึกภาพดูนะครับว่ามีคนคนหนึ่งทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วก็ใส่ความพยายามลงไปทุกงานเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เท่าไหร่ก็ใส่ความพยายามเต็มที่ทำแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะฮะ กับอีกคนหนึ่งนะฮะโฟกัสงานทีละอย่างนะครับอะไรที่มันเป็นงานเล็กๆผลลัพธ์น้อยๆก็ไม่ทำมันซะเลยนะฮะแต่ว่าเอาพลังที่มีทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสกับงานที่ใหญ่ๆแทนแล้วลองคิดดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยใครจะทำงานได้ดีกว่ากันและท้ายสุดแล้วชีวิตใครเนี่ยจะออกมาดีกว่ากันสำหรับผมเนี่ยนะฮะคนที่สองน่าจะดีกว่าค่อนข้างแน่นอนเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานแบบคนแรกก็คือว่าใส่แรงมันอย่างเดียวแล้วก็ทำมันทุกอย่างแบบเต็มที่ไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ ถามว่างานจะเสร็จหมดไหมก็มีโอกาสทั้งเสร็จและไม่เสร็จนะครับเพราะว่าบางงานมันจะใช้เวลาเกินที่เขาตั้งใจไว้แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือจะหมดแรงแล้วก็จะเหนื่อยแล้วก็จะ drain แล้วก็จะ burn out นะครับเพราะว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันมากเกินไปเนี่ยทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ผลลัพธ์ของมันแม้ว่าเราจะใส่แรงเยอะก็อาจจะออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแต่กับอีกคนหนึ่งที่พยายามโฟกัสไปที่แต่ละงานทำทีละอย่างแล้วก็เอาเรื่องที่มัน value น้อยๆเนี่ยตัดทิ้งมันไปเลยเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าคนแบบนี้เนี่ยทำงานสำเร็จ ดีกว่านะครับเพราะว่าการโฟกัสกับอะไรเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นมันในหลายมิติและทำมันได้คุณภาพดีที่สุดด้วยนะฮะแล้วเสร็จเราก็ค่อยไปทำงานอย่างอื่นต่อคนที่สองที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่เราบอกว่าทำน้อยแต่ได้มากนะฮะไม่ได้แปลว่าเขาทำน้อยๆแบบขี้เกียจนะฮะแต่ว่าเขาเลือกทำในสิ่งที่สำคัญต่างหากมันเป็นการรวบรวมพลังงานของตัวเองลงไปใส่ในเรื่องที่ควรทำส่วนในเรื่องเล็กๆน้อยๆ value ต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาวิธีการรับมือกับมันอีกทีหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือว่างานเนี่ยเราควรจะเน้นที่ตัวคุณภาพมากกว่าปริมาณของมันนั่นเองบางคนคิดว่ายิ่งเราทำงานเยอะนะฮะชีวิตก็ยิ่ง productive อันนี้ก็ไม่จริงนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับการทำงานได้เยอะๆไม่ได้แปลว่าคุณจะทำงานได้คุณภาพดีเสมอไปและอย่าลืมว่าโลกนี้ให้ผลกับคุณค่านะครับไม่ใช่จำนวนงานที่เราทำนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีความ productive ได้เนี่ยต้องเราต้องรู้จักบริหารจัดการชีวิตและใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็วนกลับไปที่คำเดิมครับ ทำให้น้อยแต่ว่าต้องทำให้ได้มากซึ่งถ้าถามว่าการทำน้อยแต่ได้มากเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีความ productive มากขึ้นได้อย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าด้วยข้อมูลจากบทความที่ชื่อว่า Three Productivity Experts Explain Why Doing Less Actually Accomplishes More นะฮะคุณเดวิด อัลเลนเป็นคนเขียนนะฮะเขาบอกว่าการทำน้อยแต่ได้มากเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการให้ความสนใจกับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าอย่างเต็มที่นะครับเราจะต้องปล่อยให้จิตใจของเราเนี่ยพักผ่อนและมีที่ว่างอยู่เสมอนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำงานได้อย่างเต็มกำลังนะแล้วเขายังบอกว่าการที่เราพยายามทำงานในหนึ่งวันให้ได้หลายอย่างเนี่ยโดยไม่มีกลยุทธ์อะไรเลยเนี่ยนะครับเรียกว่าทำแบบใช้แรงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอนออกจะกลับกันด้วยซ้ำนะฮะสมมุติว่าเราต้องเขียนสิ่งที่ต้องทำมาสักสามสิบอย่างเนี่ยถ้าเราทำ สิ่งที่เขียนออกมาทั้งหมดจริงๆเนี่ยนะฮะเราคงจะทำได้แค่ข้อแรกๆแล้วก็ที่เหลือจะตามมาด้วยความหนักใจเพราะรู้สึกว่างานทำไม่เสร็จนะฮะแต่ถ้าเราจัดลำดับความสำคัญของไองานทั้งหมดที่เราต้องทำเนี่ยนะครับเราก็สนใจเฉพาะงานที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่เราอาจจะทำได้ไม่กี่ข้อนะแต่ว่าผลของมันเนี่ยจะส่งผลลัพธ์หรือว่าส่งผลต่อ value ของเราเนี่ยมากซะจนที่เรียกว่าข้ออื่นที่เหลือเนี่ยแทบไม่มีความสำคัญเลยสมมติเราอยากจัดการ workflow ให้ดีขึ้นนะครับ เอ ไอ ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนทำงานเพราะมันสามารถลดภาระบางประเภทของเราได้นั่นเองนะฮะซึ่งงานบางอย่างเนี่ย เอ ไอ ทำได้เร็วกว่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยคนทำงานในหลายภาคส่วนก็เลยเลือกจะนำ เอ ไอ มาเสริม workflow ของตัวเองนะครับยกตัวอย่าง เอ ไอ ที่เราใช้กันเยอะๆเช่น ChatGPT เนี่ยนะฮะเราสามารถเอา ChatGPT เนี่ยมาช่วยในการวางแผนนะครับการทำงานเช่นเขียนอีเมลนะครับการทำ presentation นะฮะไปจนถึงเอาไปใช้เรื่องส่วนตัวเช่นการวางแผนการท่องเที่ยวก็ยังได้นะครับ